ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสนำคติธรรม ขององค์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมเรื่องทางชีวิตที่ปลอดภัย มาแบ่งปันค่ะ การปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเป็นภารกิจที่มีความสำคัญสูงสุดเพื่อชีวิต ชีวิตที่ปลอดภัยเป็นชีวิตที่มีคุณประเสริฐสุด เพราะเป็นที่มาแห่งความสงบสุข อันเป็นยอดปรารถนาถึงปลอดภัยเมื่อใดก็เป็นอันถึงจุดหมาย ที่พึงประสงค์เมื่อนั้น เพราะความปลอดภัยคือความไร้ปัญหา ภัยของชีวิตได้แก่ 1. ความเศร้าโศกเสียใจ 2. ความร้องไห้บ่นเพ้อรำพัน 3. ความลำบากกาย 4. ความลำบากใจ 5. ความแค้นใจ ความช้ำใจ ซึ่งแต่ละอย่างย่อมทำให้ชีวิตเดือดร้อนกระวนกระวาย จึงนับเป็นมหาภัยของชีวิต เพราะเป็นที่หวาดกลัวของชีวิตยิ่งนัก ภัยชีวิตทั้งห้าย่อมมาจาก 1. ความต้องพลัดพรากจากคนรัก จากของรัก และจากสิ่งรัก 2. ความต้องคลุกคลีอยู่กับคนที่เกลียด ของที่เกลียด และสิ่งที่เกลียด 3. ความผิดหวัง คือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ถ้าไม่มีความรัก ไม่มีความเกลียด ไม่มีความหวัง ภัยชีวิตทั้งห้าก็ไม่มี ดังนั้นทางที่ดีก็คือป้องกันความรัก ความเกลียด ความหวัง ไม่ให้เกิดขึ้นในความคิดนึก หรือความรู้สึกก็หมดภัยแน่ โดยศึกษาธรรมดาของสัตว์โลกให้เกิดความเข้าใจ โดยชัดเจนจนเกิดตัวปัญญาว่า 1. สัตว์โลกถูกตัวชรานำไปไม่ยั่งยืน ไม่แน่นอน ไม่คงที่ 2. สัตว์โลกไม่มีความเป็นใหญ่ในตัวเอง ไม่มีใครป้องกันตัว ต้องเจ็บ ต้องตายทั้งหมด 3. สัตว์โลกไม่มีอะไรเป็นของตนเลย ต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด 4. สัตว์โลกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสของตัณหา ซึ่งท่านกำหนดว่าเป็นธรรมุตเทศ คือเป็นเครื่องนำไปสู่ความถูกต้อง หรือเป็นเครื่องชี้กำหนดความถูกต้อง ความรู้อย่างนี้เป็นความรู้ถูกต้อง ความเข้าใจอย่างนี้เป็นความเข้าใจถูกต้อง คำว่าสัตว์โลกหมายถึงคนที่มีความเกี่ยวข้องอยู่กับโลก คือยังติดโลก ยังยึดโลก โลกคือสิ่งที่มีลักษณะเสื่อมโทรม ติดโลกก็คือติดความเสื่อมโทรม ความเสื่อมโทรมคือภาวะที่เปลี่ยนแปลงแปรปรวน อาการของความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนก็ปรากฏเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความไม่มีอะไรเหลือในที่สุด ซึ่งอาการเหล่านี้มีแก่สิ่งทั้งปวงในโลกนี้ทั่วถึงกัน เท่าเทียมกัน ไม่ยกเว้นใคร ไม่ยกเว้นสิ่งใด ท่านจึงเรียกว่าสามัญลักษณะ ซึ่งแปลว่า ข้อกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ว่า 1. อนิจจัง ความไม่แน่นอน 2. ทุกขัง ความไม่คงที่ 3. อนัตตา ความไม่ใช่ของเรา เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าเห็นความจริงของโลกด้วยสิ่งประเสริฐคือปัญญา และผลที่ตามมาก็คือว่าไม่มีอะไรที่น่ารัก ไม่มีอะไรที่น่าเกลียด ไม่มีอะไรที่น่าชัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสภาพธรรมดา เมื่อถึงคราวเกิดก็เกิด เมื่อถึงคราวดับก็ดับ ไม่มีใครทำให้เกิด ไม่มีใครทำให้ดับ ปัจจัยตามธรรมชาติทำให้เกิด ทำให้ดับ ตามวาระของมันเอง ย่อมไม่มีความรู้สึกว่า จากคนรัก ของรัก และสิ่งที่รัก หรือคลุกคลีกับคนที่เกลียด ของที่เกลียด สิ่งที่เกลียด หรือผิดหวัง ทั้งสิ้น แล้วในที่สุดไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้บ่นเพ้อรำพัน ไม่ต้องลำบากกาย ลำบากใจ และไม่ต้องแค้นใจ ไม่ต้องช้ำใจ เข้าถึงสัจธรรมที่ว่า 1. ภัยมีอยู่ตามสภาพ เพราะคนที่ภัยไม่มี เพราะคนไม่มีคนประสบภัย 2. ความทะยานอยากมีอยู่ตามสภาพ แต่คนทะยานอยากไม่มี เพราะ ไม่ทราบว่าจะทะยานอยากให้ต้องชอกช้ำผิดหวังไปทำไม เหมือนกระแสลมหรือแสงแดด ที่ปรากฏอยู่ตามภาวะ แต่ไม่มีใครมาสัมผัส ก็ไม่มีใครรู้สึกเย็น รู้สึกร้อนนั่นเอง กระแสลมปรากฏความเย็นแก่คนสัมผัส แสงแดดก็ปรากฏความร้อนแก่คนสัมผัส ถ้าไม่มีคนสัมผัสก็ไม่ปรากฏความเย็นความร้อนได้ นี่คือทางแห่งความปลอดภัยของชีวิต ถ้าพิจารณาถึงชีวิตในอดีตที่ผ่านมา ก็พอจะพบทางดังนี้ ได้ พวกเรายังเป็นสัตว์โลก เพราะความรู้สึกยังติดโลก ยังยึดโลกอยู่ บางคราวก็ติดมาก ยึดมาก บางคราวก็ติดน้อย ยึดน้อย บางคราวดูเหมือนไม่ติดเลย ไม่ยึดเลย จึงทำให้ชีวิตมีภาวะแตกต่างกัน คือ คราวใดติดมาก ยึดมาก คราวนั้นก็มีเรื่องวุ่นวายมาก มีปัญหามาก คือมีภัยมาก แต่คราวใดที่ติดน้อย ยึดน้อย คราวนั้นก็มีเรื่องวุ่นวายน้อย มีปัญหาน้อย มีภัยน้อย ส่วนในคราวใดที่รู้สึกว่าดูเหมือนจะไม่ติดไม่ยึดอะไร ใครจะไปไหนมาไหนอย่างไร ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร จะได้อะไร จะเสียอะไรก็เฉยๆ จะสบายหรือไม่สบายอย่างไรก็เป็นธรรมดา ไม่อยากรักใคร ไม่อยากเกลียดใคร ไม่มุ่งหวังสิ่งใด ไม่มุ่งหมายอะไรจากใคร ก็รู้สึกว่าไม่มีเรื่องที่ต้องวุ่นวาย ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งความไม่มีภัย อดีตเป็นเช่นใด ปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้น และอนาคตก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นบทเรียนเรื่องชีวิตที่ดีที่สุดก็คือ ชีวิตของเราเองเราต้องยอมรับความจริง ในตัวเราได้ถูกต้องทุกประการ พระพุทธเจ้าทรงประสบความสำเร็จในการตรัสรู้ก็เพราะทรงรู้ที่พระองค์เอง จะทรงรู้ทุกข์ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ทุกข์ในพระองค์เอง จะทรงรู้เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ ลักษณะความดับทุกข์ และทรงให้ถึงความดับทุกข์ได้อย่างไร ถ้าไม่ได้ทรงรู้ด้วยพระองค์เอง เราทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น รู้เรื่องโลกพระจันทร์ โลกพระอังคาร ได้ประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่ เราก็ไม่ทราบได้ และก็ไม่แน่ใจว่ามีใครทราบหรือไม่ ค่ะ นี่คือคติธรรมที่องค์หลวงพ่อท่านได้เขียนไว้เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็น พระภาวนาวิสุทธิคุณค่ะ สาธุ บุญกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสงบ เย็นกายเย็นใจ เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ทั่วทุกท่าน ทุกคน เทอญ สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ค่ะ